วันนี้มาแกงกุ้ง
ยอดแหมะนะ
จ่ายแกงตีกุ้งกับยอดแหมะพี่น้อง ผักแม่เราได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ผักแม่เต็มแล้ว
จ่ายเราแกงกับกุ้งพี่น้องวันนี้
แล้วนี่ก็กุ้งนะป้าติ๋ม
จ่าย
พอกุ้งถ้าป้าติ๋ม ได้กินข้าวแล้ว
พอกุ้งกันแล้วพี่น้องนะ
ปอกกุ้งก่อนนะป้าติ๋ม
บอกกุ้งก่อนพี่น้องเอ้ยแต่เดี๋ยวมาแกงให้ได้พี่น้อง
ปอกกุ้งก่อน
บอกกุ้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ วันนี้เราได้ยอดแม่บ้านๆนะพี่น้อง
ยอดแหมะบานๆ
จ่ายเพราะว่าได้เห็นยอดแม่ซึ่งกับป้าติ๋มซื้อยอดแม่
ซื้อที่บ้านนะที่ลาดนะป้าติ๋ม
ซื้อที่ร้านแต่ของบ้านๆของ
ก็เก็บจากบ้านๆนะป้าติ๋มนะ
จ่าย นั่นได้กินทักทีกันยอดแม่นี่เอาหายากว่ะ
ป้าติ๋มก็ได้ผู้ช่วยคนไหมวันนี้
ได้เยอะไหม
ผู้ช่วยคนไหมป้าติ๋ม เมียใหญ่นวด
ป้าลังกุ้งมาป้าลัง
นะ
ใช่
แต่ว่าป้าติ๋มยังพอเริ่มทำกับข้าวเลย
ตำรวจกำไปพี่น้องเอ้ยตำรวจกำ
เพราะว่าเราต้องทำข้องอื่นไปลาดกันนะป้าติ๋มนะ
ใช่ ตาร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำตีลงไปพี่น้อง ใส่น้ำตีลงไปก่อนนะพี่น้องนะ มาแกงอย่างขึ้นแล้วพี่น้อง
แก่งทีนะป้าติ๋มนะ
แกงตีพี่น้องแกงตียอดแม่กับกุ้งพี่น้อง
ยอดแหมะกับกุ้ง
จ่ายทีนี้เราได้ใส่เครื่องแกงพี่น้อง
เคยกันไหมป้าติ๋มเนี่ย
ใส่เคยกันเลยทีนี้ใส่เคยลงไปกันพี่น้อง
นั่นเคยกับเครื่องแกงป้าติ๋มใส่ไว้แล้วนะพี่น้อง
ใส่รวมกันไว้ได้ว่าไปพี่น้อง เรามาได้เครื่องแกงกับเคยได้ข้าวกันก่อนนะพี่น้องนะกับน้ำที ไม่ต้องใต้น้ำตีเลือด เราได้ไปก่อนเลย แกงง่ายๆดูพี่น้องไม่ใช่ยุ่งยากเลยนะ
นี่ป้าติ๋มใจแต่หัวตีไหม
แต่ว่าสีล้วนๆเลยพี่น้อง
แต่หัวตีล้วนๆนะ
จ่าย เราไม่ใช่ห้างมันเลย
เอาป้าติ๋ม
น้ำแกงเลือดได้เราก็ใส่กุ้งไปเลยพี่น้อง
ใส่กุ้ง
จ่ายเราใส่กุ้งก่อนไอ้ยอดแหมะเราใส่ตีรังพี่น้องก่อนทุกหายยอดแหมะ หายนี่พี่น้องไม่ยุ่งยากเลยแต่ว่านั่นแหละป้าติ๋มโรนเกินป้าติ๋มตรงไปลาดเย็นๆสักนิด พี่น้อง วันนี้เราใช้แต่ว่าตีล้วนๆเลย พอกุ้งทุกกาแต่เดี๋ยวใส่ยอดแม่ได้เลย
มืดจะคิดนะป้าติ๋มนะแต่ว่าเราแลกแกงเราแลกกับข้าวเราไม่ใช่แลกป้าติ๋มนี่นะ
มืดเลยวันนี้ ใช่ ใช่ประมาณนี้
แลกกับข้าวพี่น้องก็อย่าแลกป้าติ๋มนะ
ตีเป็ดเลยไปเนาะ ตีเป็ดได้อะ ไปน้อง
ใส่น้ำตาล
ใช่ ใส่เกลือ ใส่เกลือไปน้อง
เกลือ
ใส่เป็นว่านนะคิดไปน้อง
แกงหวาน
ใช่ แต่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยไปน้อง เดี๋ยวเราก็ใส่ผักสีนั่งพี่น้องนะบอกผักมันทุกหาย
นี่ก็เละแล้วนะไม่ต้องให้นั่นนะป้าติ๋มนะ
ใช่ไม่ต้องให้นานนี่หรือกาทุกเลวนี่กุ้งทุกเลวไปน้อง
ปรุงทุกแล้ว
ใช่ ทุกเลวไปน้องใส่เครื่องปรุงให้ได้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ยอดแม่ตีรังนะพี่น้องนะ พอยอดแม่ทุกหายไปน้อง
หยดแม่หรือว่าปักแม่นะป้าติ๋มนะ
ใช่ พี่น้องเอ้ย
นี่หลายคนเคยกินนะปักแม่เก่งนะ
ใช่ พี่น้องเอ้ยลองทำกินเล่นนะร้อย
ป้าติ๋มนะ เก่งฐานนี่ต้องเก่งให้นั่นไหมป้าติ๋ม
ไม่ต้องให้นานพี่น้องเอ้ยกุ้งก็ทุกหายยอดแม่ก็ทุกหายนี่ยอดแม่ทุกเลวนี่พี่น้องเราก็ยกได้เลยแต่เดี๋ยว พี่น้องได้นะ เดี๋ยวปฏิมากินนะพี่น้องได้เลยเดี๋ยววันนี้เก่งคนจังพี่น้องใช่แต่ว่าตีด่วนๆเลย
อีกอย่างนะป้าติ๋มนะหยดแม่นี่เราจะได้หลวกหัวตีนะ
ใช่ ร้อยพี่น้อง
สูตรเดียวกับว่า หลวกหัวตีใบเลี้ยงนะป้าติ๋มนะ
ใช่ใช่
นั่นแหละร้อยนะ
เจ็ดเรียบร้อยพี่น้อง
นี่เรามาแกง
พี่น้องเจ็ดเรียบร้อยแล้วแกงกุ้งกับยอดแม่พี่น้อง ก็ออกมาหน้าตาแบบนี้พี่น้องนะ
แกงกุ้ง
ใช่แกงตีกุ้งกับยอดแม่
กับหยดแม่นะ
ก็เจ็ดเรียบร้อยเลยพี่น้อง
หยดแม่นี่มันเป็นก้องเนื้อนะป้าติ๋มนะ
จ่ายของเนื้อ
ก้องแต้วหลั่นกาประนูนะ
จ่าย
ก้องแต้วหลั่นกาแต้วกลุ่มขีรีประนูมีหมากนะ
จ่าย กับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยเลยปฏิมควักส่งกันนะพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวตัวข้าวครัวปฏิมจบคลิปกันเต่านี้พี่น้องนะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มืดระคิดพี่น้องเออ
เดี๋ยวปฏิมมากินข้าวเลยพี่น้อง
นะเราใส่ดีปลีลงไปนะเพิ่ม
จ่าย
ความ เผ็ดนะแล้วก็เพิ่มสีสันที่น่ากินลงไปอุ๊บ พี่น้องเออ
น่ากินพี่น้อง
นะ
จ่าย
ดีปลีนี่เดี๋ยวเรานอเล็ดคำเล็ดคำได้เลย
เรากันไดโน่พี่น้องเออี
เล็ดคำม เล็ดคำมี
แต่เดี๋ยวเรากินข้าวกันพี่น้องเออแต่เดี๋ยวมากินข้าวปลาเต็มนะพี่น้องนะ
จ้าพี่น้องกัน จ้านะกันนะ
หอมปรุงไปจะไม่เลยพี่น้องเออ
นะคะบางคนว่าโคได้แล้วนะคะโคไว้ลุดนะ
ทุกครั้งเอ้ยปรุงทุกครั้งเราเป็นกาว
โอเคเป็นอันว่าได้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง่เออปลาเปรี้ยว
นี ปลาเปียวปัดไข่ปัดกับเต่าต้าน
หรือว่าปลาไส้อ้วนนะ
น่ากินมากพี่น้อง
หอมพี่น้องเออ
ชุดนี้ก้องใหญ่นวด
นะ
ใช่
ไม่มีไอ้นี่ไม่เป็นตู้แต่ตัวพี่น้องนะ ไอ้ได้เต่าข้าวไว้ร่อยๆแต่เดี๋ยวโอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เส้นหน้าปะติม
เสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้อง เสร็จเลยพี่น้อง